ค่ำคืนนี้ หากคุณเดินผ่านเมืองเก่าแห่งหนึ่ง อาจได้ยินเสียงลมพัดผ่านหอนาฬิกาที่เงียบงันมายาวนาน แต่ใครจะรู้เล่าว่าภายในนั้นยังมีเสียงเล่าขานจากอดีต ที่รอคอยให้ใครสักคนหันกลับมาฟัง และคืนนี้ เรื่องราวของเสียงนาฬิกาแห่งค่ำคืนกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว นิทานเสียง by คุณป้า เรื่องเสียงนาฬิกาแห่งค่ำคืน การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำสายหนึ่ง มีหอนาฬิกาเก่าแก่ยืนโดดเดี่ยวอยู่กลางจัตุรัส เมื่อนานมาแล้ว หอนาฬิกาแห่งนี้เคยเป็นหัวใจของเมือง ทุกชั่วโมงจะมีเสียงระฆังดังขึ้นก้องไปทั่วถนน ผู้คนจะเงยหน้าขึ้นมอง เพื่อรับรู้ว่าเวลาล่วงเลยไปเท่าไหร่แล้ว แต่เมื่อเวลาผ่านไป เครื่องจักรภายในเริ่มเสื่อมสภาพ เสียงระฆังค่อยๆเงียบลง จนในที่สุดมันก็หยุดนิ่งสนิท ไม่มีใครเหลียวแล ทุกคนหันไปอาศัยนาฬิกาเรือนเล็กที่พกติดตัว หรือไม่ก็จับเวลาเอาจากแสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่างบ้าน หอนาฬิกาที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางของเมือง กลับกลายเป็นเพียงสิ่งปลูกสร้างที่ถูกลืมเลือน ท่ามกลางผู้คนที่ไม่ใส่ใจ ยังมีเด็กชายคนหนึ่งที่ไม่เคยหยุดมองมันด้วยแววตาอยากรู้อยากเห็น เขามีชื่อว่า อีธาน อีธานเป็นเด็กกำพร้า อาศัยอยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์ใจดี แต่ตัวเขากลับไม่เคยรู้สึกว่า โลกนี้มีที่สำหรับเขาจริงๆ โรงเรียนคือสถานที่ที่อีธานแอบเงียบอยู่ท้ายห้อง เพื่อนๆมักหัวเราะหรือกระซิบกันเวลาพูดถึงเขา ว่าเขาไม่มีพ่อแม่แท้ๆ ยิ่งทำให้อีธานรู้สึกแปลกแยกไปจากคนอื่น สิ่งเดียวที่ปลอบใจเขาได้ คือการออกไปเดินเล่นยามค่ำคืนในเมืองที่เงียบสงบ บางครั้งเขาจะนั่งริมแม่น้ำ บางครั้งก็เดินเข้าไปในซอกซอยเล็กๆ ที่คนไม่ค่อยไป และบ่อยครั้งที่สุด เขาจะหยุดยืนมองหอนาฬิกาอันสง่างามที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางจัตุรัส คืนหนึ่ง ในปลายฤดูใบไม้ร่วง ลมเย็นพัดแรงจนใบไม้ร่วงกราว อีธานหอบผ้าคลุมไหล่เก่าๆไว้แน่น เขาเดินฝ่าความมืดมาถึงลานกว้างตรงหน้าหอนาฬิกา มันสูงจัง เขาพึมพำเบาๆ หัวใจของเด็กชายเต้นแรงด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาเคยแค่ยืนมอง แต่ไม่เคยคิดจะเข้าไปใกล้จริงๆ จนกระทั่งคืนนี้ ประตูไม้หนาทางเข้าหอนาฬิกา ถูกลมพัดให้เปิดอ้าออกเล็กน้อย ราวกับกำลังเชื้อเชิญ อีธานมองซ้ายมองขวา ไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลย เสียงลมหวีดหวิวดังรอบตัว แต่ในใจของเขากลับมีเสียงที่ดังกว่า เสียงเรียกร้องให้ก้าวเข้าไป เขาย่องอย่างระมัดระวัง เข้าไปในหอนาฬิกาที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเงามืด ภายในเงียบสงัด มีเพียงเสียงฝีเท้าเบาๆของเขาเองสะท้อนก้องไปมา บันไดไม้เก่าๆทอดยาวขึ้นไปสู่ด้านบน ทีละก้าว ทีละก้าว เด็กชายปีนขึ้นไปสูงเรื่อยๆ จนถึงห้องกลไกที่อยู่ใต้หน้าปัดนาฬิกา กลไกขนาดใหญ่หยุดนิ่งสนิท เฟืองโลหะเต็มไปด้วยฝุ่น แต่ท่ามกลางความเงียบ อีธานกลับได้ยินเสียงแปลกๆ เธอได้ยินไหม เด็กชายหยุดกึก ดวงตาเบิกกว้าง เขาหันซ้ายหันขวา ไม่มีใครอยู่เลย แต่เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม เธอได้ยินหรือเปล่า เรื่องราวของเมืองนี้ อีธานก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นรัว เขาคิดว่าตัวเองหูฝาด แต่ทันใดนั้น เสียงเริ่มเปล่งเป็นถ้อยคำราวกับคนกำลังเล่านิทาน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่จัตุรัสแห่งนี้ เคยมีงานรื่นเริงที่ผู้คนหัวเราะร่วมกัน เสียงระฆังของหอนาฬิกาดังก้องไปทั่ว ราวกับจะเก็บความสุขนั้นไว้ชั่วนิรันดร์ เด็กชายยืนนิ่ง ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง มันเป็นเสียงอบอุ่น อ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยความเศร้าลึกๆ ราวกับเรื่องเล่าจากใครบางคนที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้มานานแล้ว อีธานนั่งลงเงียบๆบนพื้นไม้ ฝุ่นคลุ้งขึ้นรอบตัว แต่เขาไม่สนใจอีกแล้ว หูของเขาจดจ่อกับเรื่องเล่าลึกลับ ที่หลั่งไหลออกมาจากกลไกของนาฬิกา เวลาผ่านไปเป็นชั่วโมง เสียงเล่าถึงภาพอดีตของเมือง เรื่องของพ่อค้า แม่ค้า นักดนตรีที่เคยมารวมตัวกันที่ลานกว้าง เรื่องของเด็กๆที่วิ่งเล่นกันอย่างมีความสุข เสียงนั้นไม่ใช่แค่เสียงเล่า แต่ทำให้เด็กชายเห็นภาพในหัว ราวกับกำลังนั่งอยู่ท่ามกลางงานรื่นเริงนั้นจริงๆ เมื่อเสียงเงียบลง อีธานยังคงนั่งอยู่ด้วยหัวใจที่อบอุ่นอย่างประหลาด เขาไม่เคยได้ยินเรื่องราวที่ทำให้รู้สึกเชื่อมโยงกับเมืองนี้มาก่อน ทั้งที่เขาเองก็อยู่ที่นี่มาตลอดชีวิต ก่อนจะลุกขึ้น เสียงกระซิบแผ่วๆก็ดังขึ้นอีกครั้ง อย่าลืมมาฟังต่อในคืนถัดไป เรามีอีกหลายเรื่องที่อยากจะเล่าให้เธอรู้ อีธานกลืนน้ำลาย รู้สึกทั้งตื่นเต้นและสับสน เขาวิ่งลงบันได ออกมาจากหอนาฬิกาด้วยหัวใจที่เต้นแรงไม่หยุด ในคืนนั้น เขานอนอยู่บนเตียงไม้เก่าในบ้านอุปถัมภ์ ดวงตาเบิกกว้างมองเพดาน เขารู้แล้วว่า วันพรุ่งนี้และทุกค่ำคืนต่อจากนี้ เขาจะต้องกลับไปที่หอนาฬิกาอีกครั้ง เพราะที่นั่นไม่ใช่เพียงแค่กองเหล็กเก่าๆที่หยุดเดิน หากแต่เป็นที่ที่มีใครบางคนกำลังเล่าเรื่องราว และเขาเป็นเพียงคนเดียวที่ได้ยิน คืนนั้น อีธานนอนกระสับกระส่ายอยู่บนเตียงเล็กในบ้านอุปถัมภ์ แสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่างเข้ามาเป็นเส้นสลัวสลัว แต่ในใจเขากลับสว่างไสวด้วยความคิดมากมาย เสียงกระซิบลึกลับยังดังก้องอยู่ในหัว อ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความเศร้าลึกๆ ใครกันที่พูดออกมาจากหอนาฬิกา ทำไมถึงเล่าเรื่องราวเก่าๆให้เราฟัง ยิ่งคิด เขายิ่งรู้สึกว่ามีเพียงเขาเท่านั้นที่ถูกเลือกให้ได้ยิน และในหัวใจเล็กๆของเด็กชาย ก็เกิดประกายความภูมิใจขึ้นมา เขาไม่ใช่เพียงเด็กกำพร้าที่ไม่มีใครสนใจอีกต่อไป แต่เป็นผู้ฟังเรื่องราวที่ไม่มีใครรู้ วันต่อมา เมื่อฟ้าเริ่มมืดอีกครั้ง อีธานก้าวออกจากบ้านอย่างเงียบเชียบ หอบผ้าคลุมหนาไว้แน่นเพื่อกันลมหนาว ถนนในเมืองเกือบว่างเปล่า มีเพียงแสงตะเกียงน้ำมันตามเสาไม้ที่ส่องแสงสั่นไหว นำทางเขาไปยังจัตุรัส หอนาฬิกาตั้งตระหง่านเงียบงัน ราวกับกำลังรอคอยบางสิ่ง อีธานผลักประตูไม้เก่าแก่เข้าไป กลิ่นฝุ่นและไม้เก่าคละคลุ้งขึ้นอีกครั้ง เขาก้าวขึ้นบันไดไม้ที่ส่งเสียงเอียดอาร์ตทีละก้าว จนถึงห้องกลไกที่เขาเคยมานั่งเมื่อคืน และแล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นทันที เจ้ามาแล้ว ขอบใจที่กลับมา เด็กชายสะดุ้งเล็กน้อย หัวใจเต้นแรง แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ตกใจ กลับนั่งลงตรงพื้นไม้เงียบๆ รอฟังเสียงเล่าเรื่องราวต่อ คราวนี้ไม่ใช่เพียงภาพงานรื่นเริงหรือผู้คนที่หัวเราะ แต่เป็นเรื่องของช่างผู้สร้างหอนาฬิกา ครั้งหนึ่ง มีชายผู้หนึ่งเป็นทั้งช่างไม้และช่างกลไก เขาอุทิศชีวิตสร้างหอนาฬิกาแห่งนี้เพื่อเมือง เขาวาดฝันว่า เมื่อเสียงระฆังดัง ผู้คนจะรู้สึกถึงความสามัคคี และจะไม่มีใครถูกทิ้งให้อยู่ลำพัง อีธานฟังอย่างตื่นตะลึง ดวงตาเบิกกว้างเหมือนเห็นภาพชายคนนั้นยืนอยู่กลางจัตุรัส ขณะจับค้อนเคาะเหล็ก เสียงโลหะก้องกังวาน แข่งกับเสียงหัวเราะของผู้คนรอบข้าง แต่กาลเวลาก็เปลี่ยน ช่างผู้นั้นล้มป่วย และจากไปอย่างเดียวดาย ไม่มีใครฟังเสียงเขาอีกต่อไป มีเพียงนาฬิกานี้ที่ยังคงกักเก็บลมหายใจสุดท้ายของเขาไว้ เสียงกระซิบเงียบลงชั่วขณะ ทิ้งเพียงความเงียบที่กดทับหัวใจของอีธาน เด็กชายขมวดคิ้ว รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างมากกว่าการเล่านิทาน เสียงนั้นเหมือนกำลังส่งสารบางอย่าง ความโดดเดี่ยว ความเจ็บปวด และการถูกลืมเลือน เขาเอ่ยเสียงสั่นๆออกไปเป็นครั้งแรก ท่าน ท่านคือใครกันแน่ สายลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านห้อง ทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท เสียงตอบกลับมาเบาเสียจนแทบเป็นเพียงเสียงลมหายใจ เราคือผู้เฝ้าหอนาฬิกา เราอยากให้เรื่องราวคงอยู่ ไม่ถูกกลืนหายไปตามกาลเวลา แต่กาลเวลาก็โหดร้ายเหลือเกิน อีธานนั่งนิ่ง ความหนาวซึมลึกเข้ามาถึงกระดูก แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยไฟร้อนแรง เขารู้สึกเหมือนกำลังคุยกับคนจริงๆ คนที่ยังอยู่ตรงนี้ เพียงแต่ไร้ร่างกาย ในคืนนั้น เสียงเล่าเรื่องราวต่ออีกหลายเรื่อง เรื่องของพ่อค้าแม่ค้าที่ช่วยเหลือกันยามยาก เรื่องของนักดนตรีที่เล่นเพลงปลอบโยนชาวเมือง เมื่อภัยสงครามมาเยือน ทุกเรื่องเต็มไปด้วยความอบอุ่น แต่ก็มีร่องรอยของความสูญเสียซ่อนอยู่เสมอ ก่อนที่เสียงจะเงียบหายไป มันเอ่ยทิ้งท้ายว่า เจ้าหนู ช่วยเราได้ไหม เรื่องราวเหล่านี้ไม่ควรถูกเก็บไว้เพียงในเงามืดของหอนาฬิกาอีกต่อไป หัวใจของอีธานสั่นสะท้าน เขาไม่เข้าใจทั้งหมด แต่รู้สึกได้ถึงความหนักแน่นในคำขอ เด็กชายกำลังจะอ้าปากตอบ แต่เสียงก็แผ่วหายไป เหลือเพียงความเงียบงันของกลไกที่หยุดหมุน อีธานนั่งนิ่งอยู่นาน พลางกุมอกตัวเอง ความรู้สึกหลากหลายไหลท่วม ทั้งตื่นเต้น ทั้งหวาดกลัว และทั้งสงสาร เขารู้แล้วว่า เรื่องเล่านี้ไม่ใช่เพียงนิทาน แต่มันคือเสียงจากอดีต ที่รอคอยให้ใครสักคนมาช่วยปลดปล่อย เมื่อเขาเดินลงมาสู่ลานกว้างข้างล่าง แสงจันทร์ส่องตรงหน้าปัดนาฬิกาที่หยุดตายสนิท เขาเงยหน้ามอง รู้สึกว่าตัวเองแบกรับความลับใหญ่หลวงไว้ในอก และในค่ำคืนนั้นเอง เด็กชายกำพร้าก็สัญญากับตัวเองเบาๆว่า ถ้ามีใครสักคนต้องการจะฟัง ข้าจะเล่าเรื่องเหล่านี้ให้พวกเขารู้ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม หลายคืนต่อมา อีธานกลับไปนั่งฟังเสียงกระซิบที่หอนาฬิกาอย่างสม่ำเสมอ ทุกครั้งเสียงนั้นจะเล่าเรื่องราวเก่าแก่ของเมือง เรื่องของผู้คนที่ช่วยเหลือกันฝ่าฟันภัยพิบัติ และแบ่งปันรอยยิ้มแม้ในยามยากไร้ เด็กชายเริ่มจดจำเรื่องราวเหล่านั้นไว้ในหัวราวกับเป็นสมบัติของตนเอง จนกระทั่งวันหนึ่ง เขารู้ว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องเล่าออกมา เช้าวันหนึ่ง ในงานเทศกาลเล็กๆของเมือง อีธานรวบรวมความกล้า เขาขึ้นไปยืนบนแท่นหินเล็กๆกลางจัตุรัสที่เต็มไปด้วยผู้คน เขาหายใจลึกๆ มือสั่นน้อยๆ แต่สายตากลับมุ่งมั่นแน่วแน่ ทุกคนครับ ข้ามีเรื่องเล่าจะบอกท่านทั้งหลาย ผู้คนหันมามองด้วยความประหลาดใจ เด็กชายกำพร้าที่มักเก็บตัวเงียบ กำลังยืนอยู่ต่อหน้าพวกเขา น้ำเสียงของอีธานสั่นเล็กน้อย แต่เมื่อเอ่ยถึงเรื่องราวแรกที่เขาได้ยินจากเสียงของหอนาฬิกา น้ำเสียงนั้นกลับอบอุ่นขึ้น เขาเล่าถึงงานรื่นเริงเก่าแก่ที่เคยจัดขึ้นในลานกว้างนี้ เสียงหัวเราะของพ่อค้าแม่ค้า และเสียงดนตรีที่ลอยผ่านอากาศ ผู้เฒ่าหลายคนในเมืองเริ่มเบิกตากว้าง บางคนพยักหน้าเหมือนจำได้เลือนราง จากนั้นอีธานก็เล่าถึงช่างผู้สร้างหอนาฬิกา ชายที่ฝันจะให้เสียงระฆังเป็นสัญลักษณ์แห่งความสามัคคีในเมืองเล็กๆแห่งนี้ เมื่อเด็กชายเล่าจบ ความเงียบปกคลุมจัตุรัส ผู้คนยืนฟังอย่างซาบซึ้ง หลายคนมองไปที่หอนาฬิกาด้วยแววตาเปลี่ยนไป ไม่ใช่มองเพียงสิ่งก่อสร้างที่ถูกลืมเลือน แต่เป็นเสมือนหัวใจของเมืองที่หลับไหล ชายชราผู้หนึ่งเอ่ยขึ้นเบาๆ จริงสิ ข้าเคยได้ยินจากตาของข้าเล่าว่า ตอนยังหนุ่ม เขามาสร้างหอนาฬิกานี้ด้วยตัวเอง หญิงชราอีกคนเสริมว่า ข้าก็จำได้เหมือนกันว่าตอนยังเด็ก เสียงระฆังดังไพเราะนัก ทุกคนจะหยุดทำงานแล้วหันมายิ้มให้กัน เสียงพูดคุยค่อยๆกระจายออกไป ผู้คนเริ่มเล่าความทรงจำเล็กๆน้อยๆของตนเองที่เกี่ยวข้องกับหอนาฬิกา บางคนยิ้ม บางคนมีน้ำตาคลอ อีธานยืนมองทุกคนด้วยหัวใจที่พองโต เขารู้แล้วว่าเสียงกระซิบไม่ได้ผิดเลย เรื่องราวเหล่านี้ควรถูกเล่าต่อ และเมื่อเขาทำ ทุกคนก็พร้อมจะฟัง แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ทันใดนั้น กลไกภายในหอนาฬิกาส่งเสียง กริก กริก เบาๆ ตามด้วยเสียงเฟืองที่เหมือนเริ่มขยับเอง ราวกับถูกปลุกให้ตื่น ผู้คนพากันเงยหน้ามองด้วยความตื่นตะลึง ก้อง เสียงระฆังดังกังวานก้องไปทั่วลานกว้าง มันชัดเจนและทรงพลังจนท้องฟ้าเหมือนจะสะท้อนเสียงตอบรับ ทุกคนยืนนิ่ง น้ำตาเอ่อรื้นด้วยความประหลาดใจปนซาบซึ้ง อีธานเงยหน้ามองเช่นกัน แสงจันทร์ตกกระทบหน้าปัดนาฬิกาที่หยุดนิ่งมานาน ตอนนี้กลับสว่างวาบราวกับได้ชีวิตใหม่ เขารู้สึกเหมือนมีเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น เฝ้ามองเขาอย่างอ่อนโยน เสียงกระซิบดังขึ้นในหูของเขาแต่เพียงผู้เดียว ขอบใจนะ เจ้าหนู เจ้าทำให้เรื่องราวกลับสู่ผู้คนอีกครั้ง เราจะได้พักอย่างสงบแล้ว อีธานยิ้มทั้งน้ำตา เขาไม่ได้ตอบอะไร เพียงแค่ยกมือแนบอก เฝ้ามองหอนาฬิกาที่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ผู้คนในเมืองเริ่มโห่ร้องด้วยความยินดี พวกเขาจับมือกัน หัวเราะ ร้องไห้ และพูดคุยถึงเรื่องอดีตที่ถูกลืมเลือน เด็กชายกำพร้าที่ไม่เคยมีใครเหลียวแล ตอนนี้กลายเป็นผู้จุดไฟให้เมืองทั้งเมืองหันกลับมามองหัวใจของตนเองอีกครั้ง จากวันนั้นเป็นต้นมา หอนาฬิกากลางจัตุรัสไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์แห่งกาลเวลาอีกต่อไป มันคือเครื่องเตือนใจให้ผู้คนเห็นคุณค่าของความทรงจำ และรู้ว่าแม้เวลาจะล่วงเลย แต่เรื่องราวของความเมตตาและความอบอุ่นจะไม่มีวันสูญหาย และทุกค่ำคืน เมื่อเสียงระฆังดังขึ้น ผู้คนจะหยุดฟังกันเงียบๆ ราวกับรับรู้ว่ามีวิญญาณของช่างผู้สร้างยังคงอยู่ตรงนั้น ยิ้มให้พวกเขาอย่างสงบ สำหรับอีธาน เขาไม่ใช่เด็กโดดเดี่ยวอีกต่อไป เมืองนี้ได้กลายเป็นบ้านที่แท้จริงของเขาแล้ว นาฬิกาแห่งค่ำคืนไม่เคยหายไปไหน มันเพียงเฝ้ารอวันที่ใครสักคนจะหันกลับมารับฟัง เช่นเดียวกับหัวใจของเราที่อาจเงียบงันในบางเวลา แต่เมื่อได้รับความอ่อนโยน ความเชื่อมั่นก็จะกลับมาเต้นอีกครั้ง คืนนี้ ขอให้นิทานอบอุ่นนี้เป็นเหมือนเสียงนาฬิกาที่คอยปลอบประโลมใจคุณ และวันพรุ่งนี้ คุณจะก้าวไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่มั่นคงกว่าเดิม เสียงนาฬิกาคืนนี้คงจะค่อยๆแผ่วลงแล้ว แต่เรื่องราวยังคงเดินต่อไปเสมอ หากคุณอยากฟังเสียงเล่าอีกครั้งในคืนหน้า กดติดตามไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้เจอกันใหม่ ท่ามกลางนิทานที่จะคอยปลอบประโลมหัวใจคุณอีกครั้ง